BUGTOURRY New เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับเรานะครับ รายการ BUGTOURRY New และผม BUGTOURRY สุดหล่อใจเกเรล้อเล่นนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ BUGTOURRY กันนะครับผม ซึ่ง BUGTOURRY เนี่ยเขาเป็นน้องชายของผมเองนะครับผม ผมก็ชื่อ BUGTOURRY น้องชายของผมก็ชื่อ BUGTOURRY นะครับผม วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์น้องชายของผมกันนะครับผม ครับ สวัสดีครับ ผม BUGTOURRY เองครับ โอเคครับคุณ BUGTOURRY วันนี้นะครับรายการเราจะมาตอบคำถามจากทางบ้านที่นิยมถามกันมามากที่สุดนะครับผมมาให้คุณ BUGTOURRY ตอบนั่นเองนะครับ ครับได้ครับ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับก่อนที่จะเริ่มรายการนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อ BUGTOURRY ด้วยครับในกลุ่มตัวละ10 Robux เท่านั้นนะครับผมโอเคครับไปเริ่มรายการกันเลยดีกว่า โอเคนะครับมากันที่คำถามแรกนะครับคำถามที่1พี่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร อ๋อรุ่นที่ผมใช้นะครับจะเป็น vivo Y11 นะครับผมเป็นของ vivo นะครับผมซึ่งผมใช้มาประมาณ2ปีแล้วนะครับผมคือ ถ้าใครจะซื้อไปเล่นเกมแบบพวก Roblox อะไรเงี้ยผมแนะนำนะครับว่าเครื่องอื่นดีกว่านะผมมันอาจจะมีเครื่องที่ราคาดีกว่านี้ตอนนี้นะผมแต่ตอนที่ผมซื้อมาใหม่ๆนี้ดีไซน์มันค่อนข้างที่จะสวยนะผมมันเงามันเป็นมือถือมือหนึ่งเครื่องแรกของผมเลยนะผมใช้ทั้งเล่นเกมตัดคลิปทำ YouTube ทำปกทำทุกอย่างเลยครับผม คุยงานลูกค้าทำนู่นทำนี่นะผมถึงแม้ว่าจะไม่มีลูกค้า <laughs> โคตรเชี่ยเลยสัตว์ <laughs> พื้นที่ที่เขาให้มานะครับจะเป็นพื้นที่32กิกะไบต์นะผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยครับผมเมื่อเทียบกับมือถือรุ่นอื่นๆนะครับรุ่นอื่นๆนะครับผมแต่ผมซื้อมานี่ในราคา 4,000 นะครับผมแรมมีแรม3นะผมแรม3 Snapdragon เดี๋ยวแปะไว้ให้นะผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเครื่องมือถือที่มีชื่อว่า vivo Y11 ผมใช้ทำทุกอย่างตอนนี้ผมก็ใช้อยู่นะผมจะเปลี่ยนแล้วล่ะนะผมจะไปซื้อคอมก่อนนะผมนั่นแหละเก็บตังค์ก่อนนะโอเคไปคำถามต่อไปได้เลยครับโอเคครับผมมาคำถามต่อไปนะครับผมพี่ปรับ DPI เท่าไหร่ครับ โอเคครับ DPI ที่ผมปรับตอนเล่นเกมนะผมเป็น360นะผม360ที่ตัวเครื่องสตาร์ทมาให้เลยนะผมตั้งมาให้เลยนะผมถ้าอยากให้มี4ช่องนะผมถ้าอยากให้มี4ช่องแล้วปุ่มกระโดดใหญ่กับปุ่มเดินใหญ่นะผมให้ปรับเป็น540นะครับมันจะได้มีปุ่มเดินที่ใหญ่ขึ้นนะผมประมาณนี้นะครับที่ผมรู้มานะภาพมันก็จะชัดขึ้นด้วยนะครับผมและไอ้360กับ540นี่มันแตกต่างกันยังไงล่ะครับ BUGTOURRY แตกต่างกันตรงที่ว่า360นั้นจะมี3ช่องนะผมและภาพก็จะ ภาพก็จะไม่ค่อยชัดนะผมจะเป็นประมาณแบบ ทั่วไปเลยนะผมแต่ถ้า 540 เนี่ยภาพจะเหมือนในคอมภาพจะชัดขึ้นและกระเป๋าจะมี4ช่อง แล้วก็ปุ่มเดินกับปุ่มกระโดดก็จะใหญ่ขึ้นด้วยนะผมแต่ต้องปรับให้เป็น 540 เท่านั้นนะผมถ้าปรับเกินกว่านี้อาจจะมีสิทธิ์ปุ่มเล็กนะครับประมาณนี้นะครับที่ผมทดลองมานี่นะครับความชัดของ skill ความชัดของรูปร่างต่างๆนะผมก็แล้วแต่คนถนัดจะปรับยังไงก็ปรับได้เลยนะแต่ว่าโทรศัพท์นี้ก็ต้องเกี่ยวด้วยนะผมถ้าเกิดว่าปรับเป็น 540 เนี่ยภาพมันจะชัดขึ้นและทีนี้โทรศัพท์เราก็จะ lag ขึ้นด้วยนะผมประมาณนี้นะครับโอเคครับผมและสรุปว่ามึงใช้ DPI เท่าไหร่ครับกูใช้ 360 ครับน้อง3ช่องอ่ะ3ช่องอ่ะตัวเครื่องแม่งให้มาตัวเครื่องแม่งให้มาอันไหนก็ได้กูก็เล่นเท่านั้นแหละโอเคครับเคลียร์แล้วไปคำถามต่อไปกันเลยนะครับถ้าอยากเล่น Blox Fruits แล้วเป็นมือใหม่อยากหัด PVP ควรดูช่องไหนครับควรดูช่อง BUGTOURRY นะผมเพราะว่าเขาจะสอน combo ดีมากครับผมสอนโคตรดีเข้าใจง่ายนะผมคนดูเยอะหล่อรวยรัก FC รักทีมงานกดใจทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์มั้งหรือเปล่าไม่รู้นะผมแล้วแต่อารมณ์จะตอบไม่ตอบก็เรื่องของเขานะผมแต่ที่จริงอะเขาแบบไม่ค่อยจะว่างครับช่วงนี้โอเคครับไปคำถามต่อไปกันเลยครับถ้าอยากหัด PVP ควรฝึก combo ไหนดีครับสามารถไปดูคลิปนี้ได้เลยนะผมสอน combo สำหรับมือใหม่นะผมสามารถใช้ล่าค่าหัวได้ด้วยนะผมการันตีใช้จริงใช้มาแล้วจาก BUGTOURRY นะผมการันตีนะผม 30M ก็ใช้ combo เนี่ยผมใช้ทีนี่ตก2ไป 2.5 เลยครับผมสุดยอดนะผม combo ดี combo คุณภาพครับผมจากช่อง BUGTOURRY เท่านั้นนะผม โอเคครับมาคำถามต่อไปนะผมถ้าอยากเท่แบบพี่ต้องทำยังไงครับพี่แนะนำเลยครับน้องใส่เสื้อพี่ครับ10 Robux ครับผม เสื้อเท่ๆแบบเนี้ย ต้องซื้อแล้วป่ะ ซื้อเถอะกูขายขนาดนี้แล้วโอเคนะมาคำถามสุดท้ายนะครับผม ตึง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 
เย็ดเข้ sound effect เองว่ะ
ถ้าอยากหาร้านกดผลปีศาจรับฟาร์มควรใช้ร้านไหนดีครับอ๋อง่ายมากเลยครับผมควรมาใช้ร้าน